อ้าวสบายดีทุกคนเนาะตกคำยามแรงมาแล้วก็หาอยหากินตอนนี้ <c oughs> หลังจากอันอันแล้วเวียกแล้งานมาแล้วเนาะืันนี้ก็จะมาลนะหนึ่งเขาดังไฟหนึ่งเขาเนาะมื้อน,นี้เขาสะมา,าแกงหน่อไม้เนาะคิดอยากกินแกงหน่อไม้แหง้งแห้งคำแรงกับบสนปกติกรับว่าแกงหน่อไม้กินตันเทียงและแซบเนาะแต่วันนี้บสุสนนี่อยากกินตันแรงเนาะอ้าวหากะค้างหมูเขาไปก่อนตอนนี้ พังหมอเขาไปโอเคทีนี้เขาก็มา่เสกเขาใส่หัวเนาะจับกล้องู้เดียวเ้วยนะีะจับกล้องเองมันก็นเลยเกะืกะกะขอโทษขออาภายัยในหลายๆความบรสจีนเนาะนี่เขาก็เสกเขาลงหวัวเกียมเสียไปข้างเนาะไปข้างหมอเขาก่อนแบงลงไปเขาล้างเขาใส่หัวลงไปแรงแรงแรง แล้เขาก็เอาไปข้างเนะาะแบบนี้เอาไปข้างใส่หมอ้อหมอ้อแถวเกียมใบนั่นแหละโอเคข้างไว้ประมาณ30นาทีพอดะหลังจากนั้นเฮาก็จะเกียมไปสอมน้ำไม้เขาเนะ นไม้นี่ห้าบโบได้ห,หาเองเด้อลุงไก่ซ้อนหาให้เอาไปซื้อมาต,ตลาดเนาะไปตลาดแรงให้ยไหมคะสมห้เลยเป็นนไม้สงังไวยอันนี้นะสิบหาพันเขาซื้อมาเนี่ยนมัยรูหนึ่งนี่นี่นะเขาก็จะมาสมตัดตัวแกออกเนาะเอาแต่ตัวอ่อนตัวแถวกินได้ว่ซสินซะตัวใดเขากินโบได้เขาก็ตัดทิมเนาะเอาออกเอาออก Okay. ออกออกตัวเกเอาแต่ตัวออนจะยำแบบซอยแบบตามใจมักเลยเนาะมักนากระซอยนามักบางกระซอยบางแต่นี่มักพอดีเนาะ <c oughs> มักไปมักล่าเลยเด้อเออว่าบางคนเขาเจ้ากระมักงายแต่กระแสเพื่อกันได้เวลาเอาไปทับนะหรือว่าสีเอิ่นว่ามักไงก็ได้เนาะนี่ก็เคยแกงเนาะแกงแบบตัดตัดตัดมาแล้วก็ใส่ทงยางแล้วทับทับทับรวมาเดียวนะ ต่วามือนีมี่จะบลดทับเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้สัมภัยมีชีจักบางๆเอาเพื่อไปต้มนช้ไมในมันจืดปไๆไเนาะโอเคจักไปจักไปหมกักแหลบจักแหลบหมักนาจักนาะ <c oughs> ตอนท้ายน่กะ <c oughs> ลมกำนองไปนำเนาะ <c oughs> มาจับกล่องเอาก็เลยเออตังกลงไว้ เหดเองเลยซะมันก็จะออกมาผาพมันก็จะออกมาผามาดลเบาผิดมันก็จะออกผาพมาเป็นแบบนี้แหละบบต้องงงเด้อทุกคนเห็นแต่ก,กระตูโบเห็นหนะจากลงไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมม,มมุมเมื่อกี้บบได้ <c oughs> ถ่ายไปเองกงอย่าครัวไปนําเี่นี่เคเฮาก็สิจักแล้วแล้วเนาะหลังจากจักแล้วฮาก็เกียมจะไปต้มเลยและนี่ ข้างหม้อไวเหาแกงนี่แกงใส่หมอ้อไฟฟ้าเด้อขั้นตอนเรามาต้มนี่เขาก็บริบเบาลไลน์เนาะเขาตัดมาเลยเนี่ใส่หม้อแล้วต้มแล้วเขาก็มาคนเบึ้งวะ่ะมันจืดต่อตอนต้มน,น,นี่นี่ก็ได้ใส่น้ำตาลลงไปเนาะห้มันจืดไวอืมใส่น้ำตาลลงไปก็ซีมึงมันยังบดจืดเขาก็บกบไว้ไต่อไปเนาะ <c oughs> จนกว่ามันจะจืดไปละ เื่ออย่าให้มันจืดอ,อีลีประมาณแต่ว่านี่หิวข่าวแหงต้มประมาณ30สิบนาทีเอ่อตัดมาเลยอันนี้ก็คือเครื่องเคียงเขาเนาะก็ะซิมีเฮ็ดหมักเพชดออนเฮ็ดนี่ก็มีเฮ็ดป่นเฮ็ดเฟืองมีผักคะเอ้ยตัดมาพี่ละผักผัผนกนำเขามทานอันนี้กันตน้นอันตำข้าเบื่อเนาะเขาก็ตำหมักเพชดกับอัน,น เขาเบือเซนน้ำกันแหละแต่เขาตำมังเพ็ดให้มันหมุนก่อนเนาะใส่เกลือใส่ยังนให้มันหมุนก่อนตำมังเพ็ดให้มันหมุนก่อนแล้วเขาจะตีตำเขาเบือใส่แต่บางคนก็แล้วแต่สะดวกเนาะอยากตำเขาเบือก่อนยังมาตำมังเพ็ดก่อนก็ได้เอาเขาเบือลงตำเขาเบือจะละเอียดพุล่ะตำลงไป ยังบ่ละเอียดเฮาก็ตําลงไปตําลงไปนลังจากนะเฮาก็เอาน้ํายานางมาใส่เนาะเอาน้ํายานางมาใส่แล้วก็นี่ยน้ํายานางของเฮาน้ํายานาง,งเฮาก็บริคั่นเองเด้อเฮาซื้อมานําแม่ค้าอยู่ตลาดเอามาเทาใส่น้ําอันน้ําข้าวเบือเฮานี่แหละเฮาก็คนๆๆให้ก็บเบื่อแตกเนาะเพื่อเวลาเฮาเอาส่งใส่หมอให้มันจังสิอันนั้น มันจังสิบเป็นก้อนจับกันเนาะมันจังสิบจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนมันจังสิเปื่อยไปเลยกับน้ำแกงมาวันนี้เขาก็เอาเครื่องเคียง,งเขาลงใส่เที่ยวเตรียมไว้เนาะหมักเพสเฮดลงใส่อืเอาลงก่อนเลยเพื่อเห็ดชีสุกเนาะเอาซีนหมูเขาเตรียมไว้นั่นลงใสห่หอมบ๊วยใส่ไายเนาะใส่ไายมันมันใส่อดีแซ่บใส่พ,พอพอหอมปากหอมคอ ผักกาเอานํายานางเฮาลงใส่เนาะผักานี่เฮาบ่ทันใส่เด้อเฮาสิใส่ตาลังสนํายานางลงใส่ที่ใส่คุณทยายนี่ก็อยู่ใกล้ไกลเนาะบ่ะมีคนจับกล้องนเอานาะเฮาละตั้งกล้องไ,ไกลพด เราบเห็นคักันไรนี่เขาก็เอามาค้างใส่ไฟเกิดใส่ไฟมาเอาหม้อมาเสียไฟคือเก่าเอาแกงใส่หม้อไฟฟ้าเนาะออตอนเขาค้างนี่เา็าคนไปนําเพื่อใบเขาเบือมันจับกันเป็นก้อนเนาะคนคนคนแต่มีเครื่องปรุงเขาก็เอาใส่ลงตอนนี้เลยตอนเดี๋ยวเขาก็ใส่ เราก็จะเอาเป็นนัวใส่ก่อนเดี๋ยวตักเป็นนัวอย่างเมื่อล้วเนี่ยเป็นนัวใส่ก่อนใส่ร้ายแซบร้ายใส่น,สน้อยแซบน้อยเนาะนี่ในสายร้ายเล,ย,ล,ย,ลยจัดเต็มเลยมักไวน์มักเล่าเด้อแลแต่อยากใส่มาก็ใส่เกลือลงไปน้ำหน่อยหนึ่ง ข่ามันอยากมัวๆเนาะโอ้ยทำใจเด้อทำใจเด้อถ่ายตัวแรงมีเกลือเนาะเกลือใส่ใส่บวงหนึ่งปะนะุ๋นะบกเกลดอเนาะเพื่ออันเฮาแกงไปเวลาหมอฝดนะนะเห็ดมันจะอันคลายนําออกมาเลยนามันจะลายมันจะจางเลยค่ะใส่เห็ดลายดิหคนคนคน,ค,นคือเกลคน หมอกาลังเกียมหอนนะเขาเบื่อมันสีจับกันเขาก็คนนั้นกันนั้นเขาก็ปิดฟ้าไว้ประแดดโบ,บทันใสเนะาะทาหมอฟดก่อนหมอฟดค่กคเห็ดไก่จะสุกแล้วเขาจะมาคอยใส่ประแดดอันนี้เขาก็ซื้อมาจากตลาดเนาะประแดดแทบแทบหอมหอมาสดเด็มมดเมค่าว่าเฮายังบทันได้ชิมวานนั้นมค่าได้มอกินีเฮาก็ปึง ขาหมอฟดก่อนนะเปิดบึงบูบยทายยังนี้ซุ้มกล้องเปิดบึงหมอมันฟดนี่กำลังเริ่มฟดเขาก็มากรุนขะุนขะุนกะลนโอ้โขุนก่อนนะแต่ทีนี้เขากรเกียมจะเอาประเด็กใส่เลย โอ้ลืมบอกเด้อทุกคนเขามีทีเด็ดเมื้อนี้ก็คือเขาสใส่แมงอันจิงหลีดนําจิงหลีดไข่เอาสื่อาป็นตลาดเนาะลืมบอกเออเขาก็จะใส่จักน้อยหนึ่งพร้อมเป่าความโคอเนาะ,ะ,ะนี่เคยกินบอกจิงหลีดไข่มันก็ค่าค่าจิโรแหละโตวต,วตวมันหน่อยกัน,นจิลรเนาะคือภาษาไทยเอ,อินว่าแมงจิบมบ่เนี่ใจแต่ว่าภาษาลาวนี่เอ,อินจิงหีดเดอร์ตัวน้นอยๆน,น,น,นะจิงหีดไข่หมอฝดแล้วเขาก็จิงหลีดลง ไข่เต็มทองเลยกำลังแส่็กกำลังมันเนาะอือฮะคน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 ลงไปโอ้ฝนบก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 เลย หอมตุนกุนเลยอย้หอมประเด็กหอมสุดๆเลยฮ่หาหักเอา,เอ,าอันมาซีมบึงโอ้ยลืมถ่ายทุกคนบึงเนาะเมื่อกี้นี่ลืมถ่ายอนั่นบมเมนยังบ่าเขาใส่ประเด็กเราบุลบอเนาะ หอมประเดกกัสันเด๊ประเดกประธานได้ใส่กำ <c oughs> ลังจะตักประเดกใส่หอมอันนั่นเนาะหอมขาเบือหอมเื่องแกงนี่แหละอือนี่ประเดกเข้ามาแล้วเอาก็ใส่ไปเห็นบอ่อทุกคนเวลาอันน้ำมันฝดนะเหตุมันจะคลายน้ำออกมาคือว่าน้ำลายลายนี่ ใส่ซองบวงเลยตร้งยันคิมอมขากกวบไวอ้อีกหลังจากใส่ประเดี๋ยวเรากวบไวอกีกเขาก็มาตึงอกีกเครื่องเคียงเฮ็ดยังเขาซุกแล้วเขาก็เอาอันลงผักคาลงผักคาหรือว่าบางคนก็เอิญอันผักเนาเนาะผักเนาผักมิน้นแต่อันนี้เขาเอิญเขาเอิญสุภาพเนาะผักคาเนี่ยสุดยอดเลยแกงในมนือนี่แกงยำใดแซบยำนันเนาะ แกงยำแซวก็แซ sure ่บยำแซวแกงยำเทียงแซยยำเทียงแกงแรงแซ่บยำแรงประมาณในน้ำลายไหลล่ามึงผิดลอเขาฟูองลงอังลังนี่ไปแต่แซ่บแต่ว่าโอเคหลังจากนั้นก็ปิดไฟเนาะผักเนี้ยวลงข้าวเดียวมันก็สุกเนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้เนาะ หากมกคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe หน่อยเด้อแสบไลน์อย่าโบยเลยแ๊บไบาย